ใจสงบนิ่งย่อมเกิดแสงสว่างขาว รัศมีที่เรียกว่า ปภสฺสรจิตตัง ไฟเย็นย่อมเกิดแสงขาว แสงที่ขาวนี้ย่อมไม่ให้โทษแก่หลอดไฟ เช่น ตา หู จมูก ลิ้น กาย สายลวดคือเส้นประสาทที่เรียกว่า จักขุประสาทเป็นต้น ไฟก็เย็น แสงก็เย็น ย่อมใช้ได้ทั้งใกล้และไกล อานิสงส์ที่เกิดขึ้นก็คือ ความฉลาด ได้แก่ แสงที่เย็นฉายออก เช่น รอบรู้ในทางตา ดูรูปอะไรรู้เรื่อง เรียกว่า ทิพพจักขุ ใช้ในทางหู ฟังอะไรรู้เรื่องเข้าใจ เรียกว่า ทิพพโสต จมูกถูกกลิ่นอะไรก็รู้เรื่องเข้าใจ ลิ้น กาย จิต ย่อมรู้รอบคอบสว่างไสว เยือกเย็นเป็นสุข ที่ท่านเรียกว่า ปัญญาปโชโต แสงสว่างคือปัญญา เมื่อใครทำได้เช่นนี้ จัดเป็นวิชชาวิปัสสนา คือแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วจากความสงบ